วันนี้เคชมจะให้ความรู้ทุกคนว่าผู้หญิงเราทุกคนเมื่ออายุ 35 ปีขึ้นไป เขาบอกว่ามันเป็นช่วงขาลงสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือฝ้าที่อยู่บนใบหน้า ดังนั้นเนี่ยวิธีการนะคะที่เราจะป้องกันนะคะฝ้าที่อยู่ใต้ผิวไม่ให้นะคะลอยตัวขึ้นมาเกิดเป็นฝ้าที่เห็นบริเวณโหนกแก้มสิ่งแรกนะคะนั่นคือการทาครีมกันแดดเนาะการใช้ครีมกันแดดในการปกป้องผิวเพื่อไม่ให้เกิดฝ้าขึ้นมาก่อนวัยเราจำเป็นจะต้องใช้ครีมกันแดดในปริมาณเท่ากับเหรียญ10 บาทนะคะทาทุกวันแล้วก็ทาให้ถูกต้องแต่สิ่งที่ป้องกันนะคะเมลานินหรือฝ้าที่อยู่ใต้ผิวของสาววัย 35 ไม่ให้มันกระตุ้นและเพิ่มขึ้นมาจากปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการทานยาหรือการกระตุ้นด้วยการไปทำเลเซอร์หรือการออกแดดและไม่ทากันแดดหรืออาจจะเป็นฮอร์โมนภายในจึงทำให้มีวงของฝ้าเกิดขึ้นใช่ไหมคะวิธีการป้องกันนั่นก็คือว่าเลือกใช้ครีมบำรุงผิวนะคะไม่ใช่กลุ่มของ whitening ในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่ทำให้หน้าเราขาวอย่างเดียวเราต้องใช้ครีมบำรุงผิวที่ช่วยทั้งในเรื่องของการยับยั้งการก่อตัวของเม็ดสีเมลานินใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนั่นคือการผลัดเซลล์ผิวของผิวชั้นนอกเพราะฝ้าเนี่ยเวลาเกิดขึ้นจะเกิดอยู่ที่ผิวชั้นนอกดังนั้นเนี่ยการใช้ครีมบำรุงผิวที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนั้นเนี่ยฝ้าที่อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นโดยที่เรามองไม่เห็นเขาก็จะค่อยๆผลัดตัวนะคะผลัดเซลล์ออกไปและนอกเหนือจากนั้นนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาเราเกิดฝ้าเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเซลล์กำพร้าสะสมที่มันอยู่บริเวณผิวหนังชั้นนอกแล้วถ้าผิวของเรามันมีการผลัดเซลล์ไม่ดีส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เราล้างหน้าไม่สะอาดทีนี้การใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเคชมแนะนำนะคะว่าเวลาเราใช้สบู่ล้างหน้าเราต้องทำให้เป็นฟองโฟมนะคะเป็น whip foam bubble เพื่อที่ลดแรงตึงผิวและที่สำคัญจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างอ่อนโยนค่ะผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยเรารู้ไหมคะว่าการเกิดฝ้าหรือว่าสิ่งที่เรายังไม่เกิดในตอนนี้หัวใจสำคัญค่ะนั่นก็คือว่าผิวของเรานะคะก็คือขาดน้ำนั่นเองค่ะเซรามายบนผิวก็จะน้อยลงเวลาเซรามายบนผิวน้อยลงก็จะทำให้เมลานินมีการผลิตมากขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยล็อกน้ำในผิวนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเรานะคะลดการระคายเคืองจากการใช้พวกสเตียรอยด์หรือครีมคุณภาพที่เกรดต่ำมาก่อนอย่างเงี้ยจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นและทั้งหมดนะคะในการดูแลผิวสำหรับสาววัย 35 ตัวเคชมเองอยากจะบอกว่าเคล็ดลับในวันนี้ถ้าคุณจะเลือกใช้ครีมบำรุงด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพเวลาเราเลือกใช้จำเป็นที่จะต้องเลือกบริษัทหรือแบรนด์ที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็มีการพิสูจน์มีการรองรับจากลูกค้าที่ใช้มาอย่างยาวนานค่ะเคชมจึงเลือกใช้ Bright Box Set นะคะของ Lachule ค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสและเคชมมั่นใจเลยว่าทุกปัญหาจะหมดไปด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ Bright Box Set ค่ะถ้าเชื่อเค